ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ Podcast. ยิ่งฟังยิ่งดวงดีก็รากฏโดดเด่นเรื่องอะไรในช่วงเดือนกันยายนนะครับลักษณะกรกฏโดดเด่นเรื่องใดในช่วงเดือนกันยายนนะเออผมสรุปให้เลยละกันนะดาวพุธไปโยกหน้าดาวศุกร นะครับไปเป็นเกษตราธิปดีดาวสุขสว่างและทอแสงขึ้นมาเลงไปยังเรือนการงานนะเสายังคงเลงรักอยู่แล้วเสาเล็งรักไม่ธรรมดาเลงไปยังดาวเกตด้วยฉะนั้นจึงเป็นบทสรุปนะครับตามหลักโหราศาสตร์และจิตโลจีฉบ,บับพิแสษหมิงคือลัคนากรกฎมีโอกาสเจอความรักเจอคู่แบบพิศดาร พิสดารยังไงวะแม่งโหนสลิงมาเหรอไม่ใช่นะครับมีโอกาสจะไปเจอความรักแบบคิดแบบไม่ได้คาดคิดเลยมีโอกาสไปเจอกับความรักอาจจะเป็นรักจากพ่อไม่หรือแม่ไม้ก็ได้นะไปเจอความรักแบบที่คุณเองไม่ได้คาดคิดนะครับแก่กว่าหลายปีนะครับหรือไปเจอกันแบบฟุกๆเจอกันแบบไม่ได้คาดคิดเลย นี่แหละฮะคือชาวลัคนาราศีกรกฎโดดเด่นมากๆดาวศุกร์เองก็เป็นเกษตรราธิ่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเสามันไปเล็งลักแล้วไปเล็งกับดาวเกตคู่นี้เขาบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับคู่นี้เขาบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วและโดดเด่นในเรื่องของสเสน่ห์ชาวกรกฎจะโดดเด่นมากกับสเสน่ห์ที่คุณจะมีกับคนที่เป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ คุณมีโอกาสจะเจอไทยนี้แน่ๆนะครับนี่แหละครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้สุกกับพุธมันร่วมกันอยู่แต่เดี๋ยว8กันยาดาวสุกมันฉากออกไปแต่ก็เป็นการฉากออกไปที่ยังส่งผลดีในเรื่องความรักแต่เป็นความรักในแบบที่ผมบอกคือพ่อไม้หรือแม่ไม้นะครับดาวสุกนี่แหละเป็นดาวตัวแทนความรัก แต่ไปอยู่ในตําแหน่งที่คือดาวศุกร์มันมีแสงของความรักในตัวอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นดาวที่ให้ความหมายในด้านอื่นๆด้วยแล้วแต่ลัคนาราศีใดๆนะครับฉะนั้นบทสรุปคือว่าสเสน่ห์ยังแรงอยู่และเป็นสเสน่ห์ที่ดึงดูดเอาพ่อไม้แม่ไม้จริงๆหรือมีโอกาสเป็นรักต่างวัยหรือมีโอกาสที่เจอะเจอกันแล้วอาจจะคบหาและได้เสียกันอย่างรวดเร็วเออนะจริงๆ ไปดูให้ดีนะครับนี่แหละคือชาวลัคนากรกฎอ่านยังไงมุมไหนก็ออกมาในแนวนี้ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ Podcast. ยิ่งฟังยิ่งดวงดี